เอาคนแก่ออกก่อนแล้วแต่ของไม่ได้เลย
ของเป็นไง
เสียหมดเลย
จมน้ำไป
จมน้ำไปไม่ได้อะไรเลย
เห็นกับตาเลยหายไปเลย
หายไปเลยลอยไปเลยหมดเลย
โอ้แล้วตอนนี้ไปอยู่กันยังไงครับเนี่ย
ไปอยู่กับญาติไปอยู่กับน้องสาวแม่
อ๋อแล้วก็จะทำไงจะต้องซ่อมแซมมันก็ไม่ได้มันก็ต้องปลูกใหม่
แล้วต้องปลูกใหม่ตังก็ไม่มีจ้ะ
ตอนนี้ไม่มี
ไม่มีเลยหมดตัวเลย
แล้วมี
ก็ถัดไป
อ๋อเขาอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อายุ91แล้วอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยแต่มันในอบตแย่เลยน่ะ
แล้ว
แม่ออกไม่ได้หลานออกไม่ได้เลยล่ะ
กี่คน
5 คน 6 คนน่ะ7 คนน้องๆตะไคร้ด้วย
แล้วตอนนี้อยากได้บ้านไหม
อยากได้บ้านกลับคืนแต่ก็ไม่มีเงินจะนั่นเลยไม่มีเงินจะทำใหม่แล้วอ่ะ สงสารมากก็สงสาร
ตอนนี้ด้านได้อีก
ลูกกระไดเก็บมาด้วยลูกกระไดเก็บมาด้วยแต่เห็นเก็บไม้หมดนะลูกกระไดล้าวบันไดอะเก็บไม้หมด
ให้เขายืนอยู่งั้นแหละเราก็จะสัมภาษณ์ ใช่ สู้ๆนะครับสู้ๆ
นะ
ไม่ตาม
นี่หลังนึงอยู่ตรงนู้นหลังนึงแล้วก็อยู่ตรงนู้นหลังนึงใช่ไหมครับ
3 หลังครับ
1 2 3
อืม
นี่บ้านนี้บ้านยายเนอะบ้านยายนี่ใช่ไหมครับ
บ้านยาย
ของนี่หลังไหนครับ หลังนู้นอ๋อครับ ทหารจากจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์
แล้วเขาเอาถุงยังชีพอะไรมาช่วยไหม
ช่วย2 เที่ยว 3 เที่ยวพอดีนะเนี่ย
แต่ก็ยังอยากได้บ้านกลับคืนมา
จะอยากได้บ้านกลับคืนมาเพราะไม่มีเงินเลยอ่ะ
ครับมันเป็นกลางคืนนะครับพอพังแล้วมันก็เอาไม่อยู่เลย
ครับผม น้ำเข้าบ้านเลยเหรอครับ
น้ำเข้าบ้านเลย
แล้วทำไงต่อ
ก็คนลูกขนหลานออกจากบ้าน
ครับกี่คนครับตอนนั้น
ครับ 4 คนครับ
4 คนคนแก่คนนึง
สี่คน
คนแก่อีกคนแม่ผมเอง
ไม่มีใครเสียชีวิต
ไม่มีใครเสียชีวิต
แล้วหลังจากนั้นบ้านเป็นไงฮะ
ก็ เสาหักพังไปกับน้ำเลย
เห็นกับตาเลยใช่ไหม
เห็นกับตาเลยครับ
ครับผม
แล้วก็ มีหน่วยงานทหารจาก
จากไหนครับ
เพชรบูรณ์
ครับผม
มาช่วยเหลือ
เขาให้ทำอะไรไหม
แล้วอบต.
ครับ
ตำบลไผ่หลวงเขาก็มาช่วยเหลือแต่เอาไม่ทันแล้วครับ
ครับ
น้ำมันพังไปก่อน
ครับ
ครับเอาไม่ทัน
แล้วตอนนี้ อยู่ยังไงครับ
ก็ไปพัก
อาศัยญาติอยู่จ้ะ
บ้านพี่น้องญาติพี่น้องข้างๆอยู่ก่อน
ครับ อยู่ชั่วคราวแล้วอนาคตต่อไปจะทำไง
ครับ ก็ ต้อง สร้างบ้านใหม่
ครับแล้วมีใครให้ทุนให้งบอะไรไหม
ก็ยังไม่ทราบเลย ก็ขอความเมตตาจาก ทางอบจ.จังหวัด พิจิตร
จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้
แล้วก็ จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้ครับครับผม
มาคือชุดจากจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์นะครับซึ่งมาประจำ อยู่ที่อำเภอตะพานหินเป็นชุดช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยนะครับพอได้รับทราบพื้นที่ตรงนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นชาวบ้านแจ้งไปพวกผมก็เข้ามาช่วยเหลือได้ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับแล้วก็ทรัพย์สินบางส่วนก็คงไม่หมดนะครับก็ทุกคนก็ได้รับความปลอดภัยทั้งหมดทุกคนนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ทำการเยียวยามีเอาของยางชีพมาช่วยเหลือบ้าง